เปิดงาน
สวัสดีพี่น้องจ๋าทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เลี้ยงเจ้าของมาตลอด
อืม วันนี้ วันนี้มามาดูนางยักษ์นางยักษ์เสียงหายตอนนั้นเป็นย้อนสาเหตุอิหยังก็ว่า
เสียงเหี่ย ว่าสิ น้องปอมแปมว่าสิ
อืม
อั่น พาไปหาหมออยู่ค่ะ
พร้อมแปมบอก
ค่ะ เพราะว่าเป็นเหมือนกันกับป๋อมแป๋มเลยอาการเดียวกัน
เหมือนกัน ผมไปทำไมใส่เสียงอยู่เป็นอาทิตย์ผมจ้ะ
ปอมแปมเคยเป็นแม่นบ่อาการนี่
ปาดบ่ได้ใส่
อาการเดียวกัน
เออ
เสียงอยู่เป็นอาทิตย์ใส่ภาษาใบ
อืมอืม
เกือบ
ใส่ภาษาใบ้
เออแต่เบิ่งก็อย่างนี้
แต่ว่าน้องก็บอกอยู่ว่าพยายามแบบเว้าน้อยลง
อืม
พูดน้อยลง
จักหน่อย
คืออะข้อหลักๆอะนอนพักผ่อนให้เพียงพอล่ะ มันจั่งสิฟื้นไว
มันมันกัน
อืม
มื้อ มื้อแรกที่หายเลยคือ
นั่นน่ะ เออ
นอนบ่ายสอง มันเลยบ่มีเสียงไง
มิวก็เป็นคนร้องเพลงแบบมิวมิวแล้ว
แม่นซื่อใช้เสียงเต็มไง
เออ
แบบเวลาใช้เสียงมันใช้เสียงเต็มใช้เสียงเยอะ
ใช้ ใช้เต็มเลยมีเท่าไหร่มิวใส่ออกมาให้หมด
คือเรา เออแม่น คือบางเทื่อเราพอพอได้ก็พอได้
แต่มัน มันแม่นมันกะตอนที่หมิวไปร้องอยู่ญี่ปุ่นมันก็ไม่เป็นไรมันก็ร้องได้ดีมาทุกคืนทุก
คือ มันก็ต้อง
ใช่ใช่ค่ะ
คืนทุกคืน
มันน่าจะสะสม
มันเกิดจากอาการสะสมแหละ เพราะว่าเราซ้อมมา ที่จริง
ตั้งแต่
ที่จริงหมิวก็
ญี่ปุ่นน่ะร้อง ส เช้าทุกวันเลยพี่
อ๋อ
หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า นักร้อง สอง คน
ก็เหมือนกับซ้อมกับเพื่อนน่ะเนาะเพราะว่าเพราะว่าอยู่นี่เราก็ซ้อมจนหามรุ่งหามค่ำคือกัน
แม่นค่ะ
แต่ว่าช่วงที่หมิวไปญี่ปุ่นนั่นก็ส่ำว่าซ้อมนำหมู่แหละแต่ว่ามันสอดแจ้งซุมื้อคือกันนะ
แม่นค่ะบัดนี้มันร้องตลอด
อืม
อยู่ญี่ปุ่นยังร้องหลายกว่านี้ค่ะ
อืม
มันร้องหลายคน
บัดนี้ แม่นค่ะ บัดนี้กลับมาพี้ก็ ก็มาไข้
อืม
ไข้แล้วก็กินยาตอน ตอนที่พ่อหลอดมาถ่ายน้ำนะ
ช่วงช่วงช่วงไทย
แม่นค่ะ แล้วก็โลมาเลย
ไข้คือกันนี่ของปานนั้นก็คือกันปานนั้นก็เสียงไปตั้งแต่เป็นโควิดมานี่หลายคนนี่ที่ว่าเป็นพระเอกฮอดดี้ก็ว่าเป็นเคยเป็นโควิดมาแล้วบัดนี้เสียงมันตกแล้วว่า
คอยเป็นที่
เมื่อยเมื่อยบ่พ่อเมื่อยบ่
เมื่อยน้ำก็เมื่อย
เมื่อย คอยเป็นเอ่อคอยเป็นอยู่สองเทื่อ
อืม
เทื่อคอยบ่ไปหาหมอ
ผมก็บ่ได้หาเดะ
คอยซื้อยาฆ่าเชื้อมากินอย่างเดียว
อันดับแรก อันดับแรกเลยที่ที่เป็นงวดแรกเลยที่เป็นผมไปรักษาอยู่ในถ้ำผู้เดียว
ก็
ฮากออกเป็นเลือด
ถามฤาษี
ทำด้วยสิ
ฮากออกเป็นเลือดแล้วก็แต่ว่าเทื่อที่สองที่เป็นนี่เป็นอยู่ช่วงที่บวชเป็นพระ
อืม
จังจังได้ไปหาหมอ ตอนนั้นเป็นทั้งโควิด เป็นทั้งโควิดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่พร้อมกันเลยสองอย่างใส่กันโดดซักมือเดียวเลย
บ่ไปตรวจเลยจังซั่นไม่ตรวจ
บ่ตรวจแต่ว่าอ่า
คือรู้ว่าอาการมันเป็นแบบเขาว่าอาการแบบนี้ก็คือไปไปซื้อยามากินเลย
เที่ยวแรกไปรักษาในถ้ำอีหลีพ่ออยู่ในป่าในดงพุ่นอยู่กาญจนบุรีพุ่นน่ะ
ไม่
อา
บ่ไปแล้วแต่ว่าเซาเองแต่ว่าบัดนี้นี่ถามว่าเสียงคือเก่าบ่ไม่คนข่อยบ่ร้องเพลงนี่
อืม
ข่อยบ่ร้องเลย
มันบ่คือเก่าดอก
ข่อยหายใจบ่ทัน
เมื่อยกว่าเก่า
มันก็ มันก็หลายองค์ประกอบนำเรา
หลังจากที่ฉีดยาเสร็จ
แม่น เออ
มันก็หลายองค์ประกอบนำเราก็เฒ่านำนะ
แม่น
เดี๋ยวลูกขออนุญาต
ก็เลยคิดว่าเจ้าของเฒ่า
เออ
ไปแต่งตัวก่อนนะ
แล้วนำ ไปนะลูกไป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 ลูกไปไปไปโอเคลูก
อาโอเคไปแต่งตัว ครับวันนี้ก็สถานที่ค่อนข้างแคบให้กำลังใจพวกเรานำเด้อพี่น้องนะครับ
ทำงาน มันเป็นหยังคือแคบ
มันบ่กว้างครับ
เออ
สถานที่ไม่ไม่กว้างมันเลยแคบ
สถานที่ไม่กว้าง
มันเป็นลานไอ้นี่แหมลานจอดรถของบิ๊กซีแหม
เป็นลานจอดรถของบิ๊กซ
แม่นอันนี้เพิ่นเพิ่นให้เฮาเบิดเลยเด้นี่รถลามาใส่เพิ่นเอาออกเบิดเลยบ่บ่เอาออกเฉพาะไอ้หลังคาเห็นบ่แต่ว่าคอนโดอิหยังอยู่แถวนี้มันสิอยู่ได้บ่คันเครื่องเสียงเฮาเปิดมาเต็มๆน่ะพ่อ
ี ก็ต้องทนล่ะครับ
หือ
ต้องทนให้เฮาเด้เฮามาทำมาหากินเด้บ่ทนให้เฮาบ่ได้เด้แล้วผู้มาบริโภคเฮาก็ต้องการฟังเสียง
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เล่นดึกดอกเนาะก็บ่ได้เล่นดึกเกินไปนะ
ไม่ไม่ไม่
เพราะว่าอยู่ในสถานที่ชุมชน
ปกติแล้ว
อืม
คนมันก็
ครับ
นอนหกทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มอยู่แล้ว
แม่น อย่างอย่างเลตเนาะอย่างเลตก็หกทุ่มผู้ลางคนแฮ่งบ่หลับบ่นอนก็มีเล่นโทรศัพท์จนสว่างก็มีนั่นแหละอ้าวขอโอกาสก็แล้วกันเนาะขอโอกาสให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮานะครับได้มาทำการแสดงได้ทำการแสดงแบบราบรื่นพี่น้องเฮาก็อย่าอย่าดราม่าเนาะวันนี้ปลอดฝนแน่นอนนะครับมาเลยนะครับปลอดฝนปลอดฟ้าพี่น้องอ่ามาสนุกสนานกันเต็มที่นะครับรามคำแหงร้อยสิบเก้าหน้าบิ๊กซีร้อยสิบเก้าครับหน้าบิ๊กซีเอ็กต้าครับพี่น้องบิ๊กซีเอ็กต้าสามแยกบ้านมาสวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวอะไรพระเอกท็อปมาแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์พระเอกท็อปกัน
พ่อจะหลอดไหมพ่อนี่พ่อหลอดดิ
<laughs> สวัสดีครับพี่ท็อปนะครับสวัสดีพี่ท็อปธนาชัย
แม่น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 พ่อหลอดบ่แม่นพ่อหลอดผู้ใดก่อน
ครับ พี่เออพอหลอดแล้วบ่บ่เฒ่าปานนี้เด้อล่ะ
บ่
เออ
หลอดแล้วนมกระดอดแล้วผมเราก็บ่ได้เกิดเป็นไปเนาะ
<laughs> นี่แหละครับหน้าบิ๊กซีเอ็กต้าพี่น้องจ๋าหน้าบิ๊กซีเอ็กต้าบิ๊กซีสามแยกบ้านม้านะครับวันนี้เรามาทำการแสดงที่นี่บิ๊กซีสามแยกบ้านม้าจะไปบิ๊กซีพุ่นเด้อถนนรามคำแหงมีมีหลายบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีเอ็กต้าพูนอยู่ทางไกลมอมอไปมินบุรีพุ่นก็มีให้มาบิ๊กซีตรงนี้นะครับบิ๊กซีเอ็กต้าสามแยกบ้านม้าเลยรามคำแหงมาบ่ไกลครับจากแยกลำสาลีมาไม่ไกลนะครับสักประมาณโลสองโลนี่แหละวันนี้มีศิลปินใครมาบ้างแล้วเดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ดูอีหลาหักแพงมาไปเนาะยังไม่มานะครับอีหลาหักแพงมื้อนี้ไปใส่ยังเข้ามาไม่ถึงงานเพราะว่าวันนี้ต้องมื้อนี้เขาสิเล่นลำเรื่องก่อนนะครับลำเรื่องฉากสองฉากก่อนก่อนสิเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตเขาสิมีลำเรื่องให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่มาหัวค่ำก่อนหมู่ได้เบิ่งครับชุดอุปกรณ์การแสดงนะครับของเฮาก็ตะเตรียมเรียบร้อยอยู่หลังเวทีตอนนี้เกือบสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเวทีของเฮาตั้งเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วศิลปินของเราก็มาเกือบจะครบแล้วนะครับเมื่อตอนนี้กำลังไปหาอยู่หากินหาแนวห้องทองอยู่สำหรับพอนั่นก็กินมาเรียบร้อยนะครับวันนี้ สวัสดีครับอาจารย์พากันไปอาบน้ำมาเลย เอ้ามีหม่องอาบน้ำอยู่บ่
เปิดประทุนครับ
เปิดประทุน <laughs> นี่แหละครับชีวิตศิลปินหมอลำเฮานะครับก็อยู่กันง่ายๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆแต่ไม่มักง่าย นะครับ ทำงานให้เต็มที่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำงานให้เต็มที่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด บ่ว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังพี่น้องจ๋า อ่าทุกๆสาขาอาชีพได้รับมอบหมายหน้าที่แล้วก็ต้องทำให้เต็มที่เฮ็ดให้ดีที่สุดมันจะออกมาดีหรือไม่ดียังไงเราก็ว่ากันอีกทีเนาะ อืม กะจังน้องหมิวรัชดาพรล่ะตะกี้ก็บอกว่าเสียงแหบเสียงแห้งแต่ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับมันบ่มีก็ต้องเป่งมันออกมาคือพอนั่นก็ล่ำเสียงแหบเสียงแห้งมาตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาลมาก็บ่เต็มร้อยมาตลอดสำหรับเสียงนะครับบอกเลยว่าไม่เต็มร้อยมันไม่เหมือนเดิม มันก็เป็นนำหลายๆสถานการณ์นำนั่นล่ะ เป็นนำหลายๆสถานการณ์ ทั้งอายุอานามร่างกายของเรามันพักผ่อนไม่เพียงพอเออเสียงก็แหบ เทิงแหบเทิงแตกอ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง คนน้อยเฮาย้ายเต็นท์มาอยู่ทางพี่มื้อนี้ มาฮอดไปคนน้อยเฮา น้องฮักแพงวรัญญาพร ศิลปินสาวดาวรุ่งเสียงดีหน้าตาดีน่ารักเป็นคนอัธยาศัยดี โอ้ยมาฮอดไปน้อยอีหล่ะมาบ่ทันฮอดนะครับ เต้าซาลาเปาน้องฮักแพงมาบ่ทันฮอดเห็นหูบมาก่อนหูบมาก่อน <laughs> อ่า หูบมาก่อนเห็นแต่เฮือนคนบ่อยู่สงสัยสิไปนา สวัสดีครับพระเอกฮอตดี้พระเอกฟิล์มกินหยังล่ะ
เป็นหยังต้มเสียง เขาจะเอิ้นว่าหยังบ่พ่อ
ต้มเส้น ต้มเส้นล่ะจังซี่ลักษณะแต่เก่าคันไปงานหมอลำแล้วย้อนต้มเส้นล่ะ คันว่าต้มเส้นกับก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งแม่นซั่นล่ะ
กินแล้วไปครับนี่
กินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วไปไอ้กินมาแต่วัดล่ะไปนอนวัดมื้อนี้
เอามีบัตรสิ
ไปนอนพู้นอยู่ฝั่งธนพุ่นวัด วัดที่ผมมาบวชล่ะมาอยู่
ว่าเป็นวัดอยู่ใกล้ๆ
ไป ไปอาศัยข้าวก้นบาตรพระอาจารย์กินแล้วก็มา <laughs>
ฮ้อนฮ้อนคัก ฮ้อนเอาคือฝนสิตกนั่นล่ะ
บ่ตกดอกมื้อนี้ปลอดโปร่งโล่งสะดวกนะครับ เอาจังได๋ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับวันนี้ใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ใกล้แล้ว
ใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
เวทีน้อยแต่ก็เต็มไปด้วยคุณภาพคือเก่า
อืม แมนแสงสีเสียงจัดเต็มถึงจะเวทีไม่เต็มร้อยนะครับวันนี้ เวทีของเฮาบอกได้เลยว่าเครื่องเดียวเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง แบ่งเครื่องครับแบ่งเครื่องลงอีกเครื่องหนึ่งไปลงไว้ใส่ลงไว้สมุทรสาครบ่เอามา <laughs> เอาฝากสำนี้สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องจ๋านะครับ เอาติดตามไม่เด้อสวัสดีครับ